ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลที่รัก ทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย ใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ หนูไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ไม่รู้ได้ไง เรียกถึงที่รักขนาดนี้จะบอกไม่รู้ได้ไงฮะ บ้านหลังเนี่ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆแล้ว พี่ไปละ
เอ้า
เฮ้ย
เป็นไงวะ
เฮ้ย
สุดยอดเปล่า
สุดยอดสุดๆเลยเว้ย เฮ้ย คืนนี้ร้านเดิม เดี๋ยวกูเลี้ยงเองเว้ย
เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิ
ไปไป
เฮ้ย เดี๋ยว ของกู ของกู ของกูยังไม่ได้เคลียร์เลย
อ๋อ แผนเดิมใช่ป่ะ
เฮ้ย ได้ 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 ได้
เฮ้ย จัดไป จัดไป เย้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล คิดถึงจังเลยที่รัก
ใครเหรอคะ
แน่ แอบคุยกับใคร เรียกที่ลงที่รัก นี่พี่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวเนี่ย ตัวเองแอบมีชู้เหรอ
ไม่ใช่พี่ ใครโทรมาก็ไม่รู้
ไม่ใช่อะไร เรียกที่รักเนี่ย ปะโถเอ้ย บ้านเนี้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โห มีชู้เนี่ยไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย แม่งสุดยอดเลยว่ะ มึงนี่โทรได้จังหวะพอดีเลย เฮ้ย คืนนี้เต็มที่เว้ย
คุยไม่ได้โทรเลย คุณลืมเบอร์ คุณลืมเบอร์
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง